สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมสวนทุเรียนนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นเนินเขานะครับ เป็นเนินเขาเล็กๆ มีความลาดชันลงมาเป็น slope นะครับ เป็นมีต้นทุเรียนอยู่ประมาณสัก สามสิบต้นนะครับ อีกสองปีก็น่าจะได้กินลูกแล้วล่ะครับ พื้นที่เป็นภบรห้านะครับ นี่คือหลักเขตหลักแดนชัดเจนนะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณสักสาม ไม่น่าจะเกินสี่สิบเมตรแล้วครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ น้ำไฟครบ สัญญาณโทรศัพท์ก็มีคลื่นนะครับ พื้นที่แปลงนี้ห่างจากถนนสี่เลนประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ เส้นบ้านนาแก่งคอย เนี่ยครับ วิ่งตามถนนคอนกรีตตามมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นแหละครับ ก็จะเจอเอ่อถนนสี่เลนเส้น บ้านนาแก่งคอยนะครับ พื้นที่แปลงนี้มีทั้งหมดหนึ่งไร่สามงานเป็นภบรห้า มีทุเรียนประมาณสามสิบต้นนะครับ ขายเหมาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่นี้ดีที่ว่าอยู่กับความเจริญ ถึงว่าจะเป็นภบรห้าแต่ไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าพื้นที่แปลงนี้ อยู่ตรงข้ามกับเราเป็นโฉนด พื้นที่ตรงข้ามกับเราเป็นโฉนดนะครับ พื้นที่แปลงนี้อยู่นอกเขตอุทยาน เนี่ยครับ พื้นที่แปลงที่อยู่ตรงข้ามกับเราเนี่ยครับ บริเวณต้นยาง เลยถนนไปเนี่ยครับ เป็นโฉนดหมดเลยครับ ของเราเป็นเนินเขา เลยเป็นได้แค่ภบรห้า ก็เลยไม่เสี่ยง นะครับ ทุเรียนเนี่ยก็ เขาดูแลเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ เราซื้อเอาไว้เพื่อเป็นบ้าน พัก ปลูกบ้านตรงนี้ยังได้ครับเนี่ย กว้างนะครับเนี่ย พื้นที่ตรงนี้กว้าง เห็นไหม เราปลูกบ้านตรงไหนก็ได้ครับ เพราะว่า มันเป็นสโลป ลงมาจากเนินเขาเล็กๆ แต่เขาก็ได้ทำความสะอาดเอาไว้ นะครับ มีความสะอาดเรียบร้อย เราจะปลูกบนเนินข้างบนนี้ก็ได้นะครับ น้ำรดต้นไม้ต้นทุเรียน เขาต่อมาจาก บ่อนะครับ จะมีบ่ออยู่ด้านหน้านู่นแหละครับ ตรงเลยบ้านหลังนี้ไปนะครับเขาอาศัยรดน้ำต้นไม้ก็อยู่ตรงนี้ไม่มีบ่ออยู่นะครับ ทุเรียนเขางามนะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับต้นทุเรียน ใบเงาเงาสีเขียวนี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าใบเหลืองๆมันไม่งามนะครับต้นทุเรียน แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ใช้ได้เลยครับเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่างาม มันจะ มันจะเขียว เงาเงานะครับ ทุเรียนเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างต้นอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าออกเหลืองๆแล้วไม่ได้ มันจะตายแบบนั้นนะครับ <coughs> แต่แบบนี้ใช้ได้เลยดูแลดี เราทำเขาได้ทำทางขึ้นมาทั้งสองด้านนะครับขึ้นมาบนแปลงเนี่ย เราจะเลือกด้านไหนก็ได้ที่เราจะมาสร้างบ้านบนนี้ หรือเราจะสร้างบนนี้ก็ได้เนี่ยครับเนี่ยเขาปรับเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกที่เขาปรับเอาไว้หมดเลยนะครับ พื้นที่มีทั้งหมดหนึ่งไร่ สามงาน เขาขายเหมาอยู่ที่หนึ่งล้าน ห้าแสนบาท ราคานี้ต่อรองได้นะครับ จะมากจะน้อยต้องต่อรองได้นะครับพื้นที่แปลงนี้ รู้จักกันเป็นอย่างดีครับกับเจ้าของนี่แหละ ถ้าเกิดว่าพี่มาดูกันแล้วชอบใจ ไม่ต้องไปต่อกับใครแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปหาเจ้าของครับ พอเราเข้าพอเราขึ้นมาอยู่บนเนินนี้แล้ว วิวเขามันจะล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่เขาใหญ่นะครับนะ วิวเขาใหญ่ล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศา ส่วนด้านหน้าติดถนนคอนกรีต กว้างประมาณสี่สิบเมตรไม่เกินนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ พื้นที่สวยนะครับพื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี พื้นที่แปลงนี้ห่างจากเซเว่นประมาณสัก กิโลนึงแหละครับ ห่างจากอำเภอแก่งคอยประมาณยี่สิบสามกิโลนะครับ ห่างจากทางขึ้นลงของมอเตอร์เวย์ประมาณสัก เก้ากิโลนี่แหละครับ แปดหรือเก้ากิโลนี่แหละครับ พื้นที่สวยนะครับท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆเอาไว้สร้างบ้าน แล้วก็ มีสวนทุเรียน ที่กำลังจะ ออกผลภายในสองปีนี้ ก็เรามาดูแลสานต่อได้เลยนะครับ นะครับมองข้ามบ้านหลังนี้ไปจะมีสระน้ำเห็นไหมครับ เขาก็อาศัยสระน้ำที่สมัยก่อนเขาได้ขุดลูกรังขายไปมันเป็นบ่อน้ำแล้วนะครับ เขาก็อาศัยต่อน้ำกับมารดน้ำต้นไม้ได้นะครับมันน้ำไม่แห้งนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่แปลงนี้ หันไปทางทิศใต้นะครับเพราะว่าทิศใต้ก็อยู่นี่แหละครับทิศเหนืออยู่ด้านหลังผม มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายครับไม่เปลี่ยวนะครับไม่ได้ตรงนี้กับ บ้านคนนะครับนี่บ้านคนหมดเลยหน้าหน้า ตรงตรงข้ามกับเราเนี่ยกับบ้านคนนะครับ เขามีมะยงชิดอยู่ในบ้านเขาเนี่ยครับ พื้นที่ สะดวกสบายนะครับเดินทางไปเซเว่นไปร้าน คลินิกร้านขายยาตรงนี้ อยู่ห่างจากเซเว่นประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยประมาณสี่ร้อยเมตร ห่างจากบ้านนาประมาณสิบหกกิโลนะครับ ต้นทุเรียนต้นโตแล้วครับเนี่ย ดูแลอีกสองปีก็ติดลูกแล้วครับเนี่ยมีต้นใหญ่นะครับเนี่ยต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ บ้านผมอยู่ที่นี่แหละครับ พื้นที่มีทั้งหมด อันนี้มะไฟเหรียญทองนะครับ มะไฟเหรียญทองมีอยู่สองสามต้นมีต้นเงาะอยู่ผมเห็นแป๊บๆมะไฟเหรียญทองมีมังคุดมีเงาะส้มโอ อย่างละต้นสองต้นแต่ทุเรียนประมาณสามสิบต้นนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี พื้นที่มีทั้งหมด หนึ่งไร่สามงานขายเหมาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาปรึกษาที่ดินแปลงนี้ก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ